อ้าวเขาเปเรื่องอะไรคาใจกันมาไม่ใช่เขามีคนอื่นเอ้ามีคนอื่นลุกขึ้นมาเลยเดี๋ยวเกินไฟแล้วนะมึงเกินไฟแล้วมึงเกินไปแล้วแม่งมันขับเรถมาไอ้คนนี้กันแน่เลยโอ้โหนะครับวันนี้เรามาเคลียร์ปัญหากันจบจากที่นี้ก็คือจบโอเคไหมนะโอเคเบ็บอาชื่ออะไรครับฟาดภาษาไยเรีกแตกฟองเบียร์ค่ะฟองเบียร์มาจากไหนครับ ลุแสงแล้วหน้านขอเบอร์ผมชื่ออะไรชื่อไอ้ครับไอ,ไอไอมาจากไหนครับตาเียบโอเควันนี้จะมาต่อยกันในกามวยสากลน,นะครับไม่มวยไทยนะมวยไทยด้วยโอ้ของจริงไม่สอกนะไม่สอกนะโ okay. อเคไหมอาเตะต่อยข่าได้โอเคนะเดื่อพอมชนหมัดครับชนหมัด,มดอาแยกเข้ามุม เอาแล้วเอาแล้วไม่ถามไม่ผมเลยว่าคาใจเรื่องอะไรผมก็คาใจอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยถามตอนเลิกก็ได้ผมว่าผู้ชมที่นี่ไม่ต้องคาใจเหมือนผมเเฮ้ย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 เเฮ้ยเ้เฮ้ย้้ม้้้เเ เดี Treasure, mm. you. You you oh, hey, oh, ๋ยวมึงเจอกูคืนนี้เดี๋ยวเดียวเลยไมล่มึงมาได้มึงมาได้เออเออเก้เก่งมึงเก่งนเห้อมึงทำไมเฮ้ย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 รง้มเแรงเฮ้ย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 เเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย้เย แม่งมันขับอเฮ้ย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 ้ยเฮ้ยเฮ้ยเึงยเฮ้ยเกินเปแล้วเฮ้ึเฮ้เกินไป้ล้วมึงเกินเปแล้ยกูหมัฮ้เฮีย้ยเมึงมานานแลเ้วมึงไม่้ยเม้เ้ยเจ้ยเ้่เฮ้้้ยเฮ้เฮ้ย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 ้้้้้เเฮ้ย ทำกับด okay. ้านมึงไม่ยอมใช่ไหมขออีกรอบเอ้ยมึงทำไหมเอ้ยทำมันไม่ทำกันเตะมันโยเต่อยกันเตะมันเตะมันตอกมันเตะมันเตะมันทีมันทีมันทีมันไม่ทีมไม่ทีทีนีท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 ีมมันเออเออเอามาเอาอะไรวะไม่ไหวครับเฮ้ยสุดยอด มึงใสยกูแรงอ่ะมึงต่อยกูแแจเฮ้ยแย่เลยผมผมคาใจผู้ชมที่นี่ผมถามหน่อยคาใจด้วยไหมคาใจกับผมไหมถ้าใครคาใจมึงขอเสียงหน่อยโอ้ยไอ้เนี่ยต้องถามแล้วก๊อลฟถามดิถามดิแบกสองหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่ถามว่าเขามีเรื่องอะไรคาใจกันะเขาเป็นเรื่องอะไรคาใจกันมาไม่ใครเขามีคนอื่นอ้ามีคนอื่น ดเ,เดี๋ยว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 ไม่มีคนอื่นทำไมเดี๋ยวถ้าเป็นผมนะถ้ามันมีคนอื่น,นถ้ามันมีคนอื่นผมต้องเอาคนอื่นที่มันคบอ,อยู่มาต่อยม,มันได้เมียงานแล้วจานเป็นจานของล่างโอเคครัเขาขอบคุณมากครับขอ,ขอเพลงมือให้คู่นี้นะครับโอเคไปดีกันนะไปดีกันนะกูไปอยู่ทำไมเมียต่อยนิพพานย